ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ คลิปนี้ผมมาอยู่ในแพลตฟอร์มของ Instagram นั่นเองสำหรับคลิปนี้ผมจะมาสอนในการเพิ่มยอด follow นะครับ หรือยอดผู้ติดตามนะครับของ Instagram นะครับสำหรับคนที่มียอดผู้ติดตามน้อยนะหรือยอดผู้หรือยอด follow น้อยก็สามารถที่จะเพิ่มยอดผู้ติดตามตามผมได้เลย ให้คุณผู้ชมเข้ามาในเว็บไซต์นี้นะครับวิธีการเข้าก็ง่ายๆเลยก็สามารถที่คลิกเข้ามาในลิงก์ข้างล่างคลิปนี้ได้เลยผมจะการวางลิงก์มาข้างล่างคลิปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คลิกเข้ามาในลิงก์ได้เลยนะ อ่ะพอคลิกเข้ามาแล้วก็คลิกเข้าสู่เว็บไซต์ตรงนี้ไปเลยนะครับ อ่ะพอคลิกเข้ามาแล้วจะเป็นเว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม ขีด ที คอม เลยนะครับอ่ะตรงนี้ก็จะเป็นเว็บไซต์เพิ่มยอดไลค์เพิ่มยอดผู้ติดตามนั่นเองสำหรับคนที่ต้องการที่ search หาก็สามารถ search ไปว่า เค เอ็ม เอ็ม ขีด ที ได้เลยครับก็จะเป็นเว็บไซต์เพิ่มยอดไลค์แบบนี้เลย ตรงนี้เขาจะลงลงชื่อเขาใช้นะครับคนที่มีสมาชิกอยู่แล้ว ก็สามารถที่กดลงชื่อเขาใช้ไปได้เลยส่วนคนที่ยังไม่มีก็สมัครสมาชิกกันก่อนนะครับก็เข้าไปที่สมัครสมาชิกด้านขวามือตรงนี้เลย อ่ะตรงนี้จะเป็นการสมัครใช้งานนั่นเองก็ใส่ชื่อผู้ใช้ลงไปนะครับอีเมลนะครับชื่อจริง แล้วก็นามสกุลนะครับตรงนี้ไม่ต้องใส่ข้อมูลจริงๆมาก็ได้นะ ต่อมาจะเป็นรหัสผ่านนะครับรหัสผ่านตัวนี้คุณผู้ชมต้องจดจำรหัสผ่านให้ดีเลยทำการยืนยันรหัสผ่านอีกครั้ง จากนั้นก็อย่าลืมติ๊กไปที่ฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติทุกครั้งนะแล้วกดสมัครสมาชิกไปได้เลยส่วนคนที่จะสมัครใช้งานใน Google ก็กดสมัครใช้งานด้วยบัญชี Google ด้านล่างตรงนี้ไปได้เลยนะครับ อ่ะก็จะเป็นการสมัครใช้งานด้วยอีเมลนั่นเองนะครับ การสมัครเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชมชื่อผู้ใช้นะครับแล้วก็รหัสผ่านการลงชื่อเข้าใช้งานด้านหน้าตรงนี้ไปได้เลยนะครับส่วนคนที่สมัครใช้งานใน Google ไปก็กดลงชื่อเข้าใช้ด้วย Google ตรงนี้ไปได้เลยนะครับ ถ้าทำการลงชื่อเข้าใช้แล้วเขาขึ้นมาแบบนี้คุณผู้ชมก็อย่าลืมติ๊กนะครับว่าฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติตรงนะ ทุกครั้งด้วยนะแล้วกดลงชื่อเข้าใช้ไปได้เลยนะครับ อ่าในการกดลงชื่อเข้าใช้มานะครับด้านนี้จะเป็นหน้าคำซื้อใหม่กันเองก็จะมีหลายแพลตฟอร์มให้กับเราเลือกใช้กันเลย ก็จะมีทั้ง Facebook นะฮะอ่า Instagram นะครับ TikTok YouTube Telegram Twitter นะครับ เอช ดี โอ ตรงนี้ก็มีหลายแพลตฟอร์มให้กับเราได้เลือกใช้กันเลยนะครับ ตัวนี้ผมจะได้ใช้แพลตฟอร์มของ Instagram นั่นเองก็เริ่มที่ Instagram ตรงนี้เลย จากนั้นหมวดหมู่ตัวนี้นะครับก็จะมีหลายหมวดหมู่ให้กับเราได้เลือกใช้กันเลยนะครับอ่าคุณผู้ชมสามารถเลือกใช้ได้เลยนะ ตรงนี้ผมเลือกไปที่เพิ่มผู้ติดตามบริการพิเศษตรงนี้เลยนะก็เลือกไปเลยนะ จากนั้น อ่าบริการตรงนี้นะครับก็จะมีหลายบริการนะครับให้กับเราได้ใช้หลายบริการเลยนะครับ ตัวนี้ก็สามารถเลือกใช้ได้ได้ อ่าได้ตามความต้องการของคุณผู้ชมไปได้เลยนะครับ ตัวนี้ผมเลือกที่อ่าอันแรกสุดเลยนะผมเลือกไปเลยนะครับจากนั้นก็จะมีคำอธิบายให้กับเราได้อ่านตรงนี้ก็อย่าลืมอ่านกันนะครับถือว่าเป็นหมายเหตุสำคัญมากๆก็อ่านกันให้เข้าใจเลยนะ ต่อมาจะเป็นการวางลิงก์ก็คือไปเอาลิงก์นะครับของอ่าโปรไฟล์ Instagram มาเลยก็ copy ลิงก์มาเลยนะครับ copy ลิงก์ข้างบนมาเลยจากนั้นใส่ลงไปในช่องนี้อ่าแล้วก็ใส่จำนวนหรือปริมาณที่ที่ต้องการที่เพิ่มเข้าไปนะครับตัวนี้เขาอ่าค่าต่ำอยู่ที่สิบนะครับถึงหนึ่งแสนนะครับตัวนี้พนักงานสักหนึ่งร้อยแล้วก็ใส่หนึ่งร้อยเข้าไปนะครับอ่าจากนั้นไปใช้ทำการคำนวณค่าใช้จ่ายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเห็นไหมอ่าคุณผู้ชมก็กดสั่งซื้อไปเลยนะครับ อ่าในการกดสั่งซื้อเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เห็นไหมจะมีคำแจ้งเตือนขึ้นมานะครับว่าระบบนะครับได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้ว ตรงนี้แสดงว่าคุณผู้ชมสั่งซื้อเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็สามารถที่ตรวจสอบนะครับประวัติการสั่งซื้อ ของคุณผู้ชมได้นะครับก็เข้าไปที่ประวัติการสั่งซื้อตัวนี้เลย อ่าก็จะมี ไอ ดี นะครับแล้วก็บริการที่การสั่งซื้อนะครับส่วนตัวนี้เป็นลิงก์ที่ใส่เข้ามา ก็สามารถที่คลิกเข้าไปเพื่อตรวจสอบได้เลยว่าลิงก์ถูกต้องหรือเปล่านะครับ ก็คลิกเข้าไปได้เลยนะครับ แบบนี้นะ อ่าส่วนตัวนี้เป็นอ่าสถานะของเว็บไซต์นะบอกเราอยู่ว่าเราดำเนินการอยู่เนี่ยตัวนี้ตัวนี้เว็บไซต์ก็กำลังดำเนินการให้กับเราอยู่นั่นเอง ตอนนี้ระหว่างที่เว็บไซต์ดำเนินการให้กับเราอยู่นะ ผมก็จะแนะนำเมนูต่างๆของเว็บไซต์ต่อเลยนะครับ อ่ะเมนูต่อมาจะเป็นเมนูการเติมเงินนั่นเอง อ่าถ้าคุณผู้ชมยอดเงินน้อยนะครับหรือว่าไม่มียอดเงินเลยนะเพื่อมาสมัครใช้งานนั่นเองนะครับก็สามารถเข้ามาเติมเงินได้ตรงนี้ได้เลยนะครับจะเป็นช่องทางสแกน คิว อาร์ Code นะครับแล้วก็ชิวเพย์ตรงนี้ก็จะมีหลายช่องทางตรงนี้ให้กับเราได้เลือกใช้กันเลยนะครับ อ่ะต่อต่อมาก็จะเป็นโอนเงินแนบสลิปนะครับก็จะเป็นโอนเงินอ่าได้ทุกธนาคารเลยนะครับตัวนี้นะ อ่ะต่อมาจะเป็นน้ำปลา wallet นะครับแล้วก็คริปโตนะคริปโตก็จะเป็นการเติมเงินของต่างประเทศก็สามารถใช้สกุลเงินของต่างประเทศได้นั่นเองพวกบิตคอยน์หรือ ยู เอส ดอลลาร์ก็สามารถใช้ได้เลยนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นประวัติการเติมเงินตัวนี้เลยนะถ้าคุณจะเติมเงินไปที่เรียบร้อยแล้วมันมันก็จะขึ้นตรงนี้ที่ประวัติการเติมเงินตัวนี้เลยว่าเติมไปเมื่อไหร่เติมไปเท่าไหร่นั่นเอง ต่อมาจะเป็นเมนูบริการนะก็จะเป็นเมนูที่รวบรวมบริการทั้งหมดไว้ก็สามารถเข้ามาค้นหาบริการได้จากตัวนี้ได้เลยหากคุณค้นหาบริการไหนไม่เจอนะก็สามารถเลือกได้จากตัวนี้เลยนะก็มีช่องเลื่อนตรงนี้นะเราก็สามารถเลือกได้เลยนะครับก็จะมีหลายช่องจะมีหลายบริการให้เราได้เลือกใช้กันเลยนะครับก็จะเป็นบริการแนะนำของแต่ละแต่ละแพลตฟอร์มนั่นเองนะครับก็จะมีให้เราได้เลือกใช้กันเลยนะ ต่อมาจะเป็นเมนูการคืนเงินนะครับก็จะเป็นเมนูที่รวบรวมบริการที่ถูกยกเลิกไปนะครับถ้าคุณผู้ชมต้องการยกเลิกออเดอร์ไปนะครับออเดอร์ที่ถูกยกเลิกไปแล้วเขาก็จะทำการคืนเงินให้เรานั่นเองก็จะคืนให้เราตรง ไอ ดี นี้เลยหรือ ไอ ดี ที่ใช้อยู่นั่นเองจะไม่คืนให้กับเราตรงธนาคารนะ ต่อมาจะเป็นเมนูดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนั่นเองหากคุณผู้ชมใช้เว็บไซต์ทางคอมพิวเตอร์ไม่ถนัดนะครับหรือใช้ทางคอมพิวเตอร์ไม่สะดวกก็สามารถเข้ามาดาวน์โหลดเป็นแอปพลิเคชันบนมือถือได้นะครับก็สามารถดาวน์โหลดได้ทั้งระบบ Android แล้วก็ระบบ iOS เลยหรือว่า Play Store กับ App Store นั่นเอง ต่อมาก็จะเป็นเมนูแนะนำเพื่อนนะครับถ้าคุณต้องการที่แนะนำเพื่อนไปใช้เว็บไซต์นี้ก็สามารถเข้ามาแล้ว copy ลิงก์ตรงนี้ไปเลยแล้วก็แชร์นะครับให้กับเพื่อนๆของคุณผู้ชมที่ใช้งานเว็บไซต์ง่ายๆกันได้เลยนะครับส่วนด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็นรายละเอียดในการแนะนำเพื่อนก็สามารถเข้ามาอ่านรายละเอียดตรงนี้เพื่อเข้าใจในการแนะนำเพื่อนได้เลย อ่ะต่อมาก็เป็นเมนูคำสั่งซื้อใหม่ตัวนี้นะถ้าคุณผู้ชมต้องการที่ติดต่อแอดมินครับก็เข้าไปที่หน้าคำซื้อใหม่ตัวนี้ก็คลิกเข้าไปติดต่อแอดมินตัวนี้เลยนะครับก็จะมีช่องทางให้กับเราติดต่อแอดมินได้สองช่องทางนี้ได้เลยก็จะมีช่องทางตัวช่วยเหลือแล้วก็ช่องทางไลน์นะก็สามารถเลือกติดต่อแอดมินได้เลยนะครับ อ่ะเป็นการไม่เสียเวลานะครับผมก็จะตัดไปต่ออ่ะ ผมก็จะเปิดขึ้นมาดูแล้วว่าอ่ายอด follow ของเราเพิ่มขึ้นมาหรือเปล่านะครับ อ่ะตอนนี้ยอด follow ของเราก็อยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับสามารถกด refresh หน้าจอหนึ่งครั้งได้นะเพื่อดูว่าอ่าเว็บไซต์ดำเนินการให้เราเสร็จสิ้นหรือยังนะครับ อ่าตอนนี้ยอดผู้ติดตามของเราก็เพิ่มขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอ่าแม่ก็เพิ่มมาเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดเลยนะตัวนี้นะ อ่าสำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่ต้องการที่ใช้เว็บไซต์นี้ครับหรือต้องการที่ใช้บริการต่างๆของเว็บไซต์นี้ ผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างคลิปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็สามารถคลิกที่จะคลิกเข้ามาในนี้ได้เลยจะได้ไม่ search หายุ่งยากนะครับอ่าส่วนสาระของคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับก็ขอบคุณที่รับชมรับฟังกันด้วยนะครับ อ่าส่วนคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ